ลูกค้าตัวนี้จะเป็นแชมพูแก้ผมร่วงนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงเยอะร่วงหนักนะคะและก็มีปัญหาในเรื่องของรังแคคันหนังศีรษะรังแคเรื้อรังนะคะใช้อะไรก็ไม่เห็นผลใช้อะไรก็ยังเป็นรังแคเหมือนเดิมอ่ะแนะนำเอาแชมพูตัวนี้ไปนอกจากตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดการขาดหลุดร่วงแล้วยังทำให้ผมงอกขึ้นใหม่ลูกค้าดูหัวหมวยได้เลยค่ะดูหัวแม่ค้าเลยตัวนี้หมวยรีวิวจริงๆนะคะเพราะว่าตัวนี้หมวยใช้เองนะคะเวลามันร่วงแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีการงอกขึ้นใหม่มันจะลดการขาดหลุดร่วงได้เยอะมากๆท่านใดที่เคยใช้ไปแล้วหมวยฝากรีวิวให้หมวยหน่อยนะคะวันนี้ปกตินะคะหมวยจะขายในไลฟ์สดหมวยไม่เคยทำคลิปวิดีโอเลยวันนี้หมวยขอทำเป็นคลิปสั้นสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลา เอฟ ในไลฟ์สองเดือนเข้าไทยครั้งหนึ่งเพราะตัวนี้สูตรนี้ไม่มีในไทยนะคะเป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะที่พี่หมวยนำเข้าเข้ามาตัวนี้หมวยอยากที่เรียนแจ้งเสมอว่าเป็นสูตรที่หมวยซื้อมาจากญี่ปุ่นหมวยขอสื่อสูตรเพิ่นมานะคะแล้วก็เอามาทำแบรนด์วันนี้ใครที่สนใจนะคะอยากจะลองเอาไปดูค่ะตอนนี้มีปัญหาผมร่วงเยอะมากร่วงจนหัวล้านแล้วตอนนี้เอาไปลองใช้ดูขวดเดียวก็รู้เรื่องสระนิดเดียวฟองเยอะผมนุ่มนะคะมันจะค่อยลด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 การร่วงลงเรื่อยๆนอกจากนั้นนะคะผมที่มันร่วงไปแล้วมันก็จะงอกซ้ำด้วยจะงอกขึ้นใหม่ด้วยนะคะไออันนี้นะคะวันนี้พี่หมวยจะมีการจัดโปรนะคะใครที่กดหนึ่งแชร์เอาไปเลยปกตินะคะขวดนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหมวยให้หนึ่งขวดสองขวดสามขวดแบบนี้ในราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าเอาไปแล้วใช้แค่ขวดเดียวเลยค่ะยังไม่เห็นผลเลยค่ะน้องหมวยนะคะยังไม่ได้ดีขึ้นไม่เป็นไรแม่ใจเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้หมวยขายมาจะสามปีแล้วหมวยจะขึ้นไลฟ์สดตลอดแชมพูเขียวแชมพูเขียวลูกค้าจะถามกันเยอะมากนะคะตัวนี้เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์แล้วก็ตัวนี้หมวยอยากให้ลูกค้าเอาไปทดลองดูนะคะแล้วนะคะลูกค้าจะติดใจ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลับมาซื้อซ้ำตอนนี้หมวยได้ลูกค้าเดิมคือเยอะมากๆตัวนี้นะคะใครสนใจใส่รหัสปอปาเก้าเก้าใต้โพสต์นี้ปอปาเก้าเก้าราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทบริการจัดส่งฟรีทั่วไทย เอฟ ได้เลยค่ะแม่นะคะถ้าพิมพ์แล้วระบบไม่ดูดแคปจอแล้วทัก inbox ได้เลยนะคะมาไทยเดือนอ่าเดือนสองเดือนต่อหนึ่งครั้งสองเดือนต่อหนึ่งครั้งตอนนี้สินค้าพี่หมวยมีพร้อมส่งใครสนใจรับ ซี เอฟ ได้เลยตัวนี้หมวยลงไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หมดแน่นอนนะคะโอเคเนาะพิมพ์รหัสใต้โพสต์แคปรูปทัก inbox ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ